ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากเราแช่เย็นมา ตั้งแต่บ่าย 3กว่าๆตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่าแล้วนะฮะ มันก็น่าจะ ได้แล้วมั้งก็ นี่นะฮะ เราก็กดเจ้าตัวเนี้ยลงไปให้สุดเลย แล้วก็ เทนะฮะ เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ สีก็จะประมาณนี้ พอดีผม <laughs> ไม่มีแก้วเป็นทางการ แก้วพลาสติกเนี่ย แต่เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะครับ เข้มข้นเหลือเกิน เข้มดีฮะ ทั้งเข้มทั้งขม แล้วคืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย ขอจบการ รีวิวกาแฟ cold brew เพียงเท่านี้นะครับ